มีความคืบหน้าในหลายคดีนะคะเริ่มต้นดูคดีนี้กันก่อนเป็นความคืบหน้าของคดีสารวัตรสังกัดสันติบาลที่คลั่งแล้วก็ไปก่อเหตุยิงปืนที่ย่านสายไหมนะคะล่าสุดค่ะตำรวจสน.สายไหมรวมถึงตำรวจ อี โอ ดี ไปตรวจหาพยานหลักฐานและหัวกระสุนในบ้านสารวัตรเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีซึ่งเบื้องต้นดำเนินคดีสารวัตรคนนี้ทั้งหมดห้าข้อหาแต่ว่ามีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสารวัตรเสียชีวิตนะคะ โดยตำรวจหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ค่ะพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสน.สายไหมสำนักงานเขตสายไหมและเจ้าหน้าที่กลุ่มสายไหมต้องรอดร่วมกันเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักของสารวัตรสังกัดตำรวจสันติบาลที่คลุ้มคลั่งและก่อเหตุยิงปืนภายในบ้านพักภายในหมู่บ้านมั่นคงสองซอยสายไหมสี่สิบหกเพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติมโดยเฉพาะหัวกระสุนและปลอกกระสุนนะคะซึ่งพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการสน.สายไหมก็เผยว่าการค้นหาพยานหลักฐานในวันนี้เจ้าหน้าที่จะใช้เครื่องตรวจโลหะค้นหารอบบ้านในรัศมีประมาณยี่สิบเมตรค่ะโดยเฉพาะหลังบ้านที่เป็นป่าและเป็นบ่อน้ำและใช้รถเครนของสำนักงานเขตสายไหมมาร่วมตรวจวัดแนววิถีกระสุนมุมสูงที่อยู่บนบ้านและทะลุกำแพงบ้านออกมาด้านนอกนะคะรวมถึงตรวจสอบหัวกระสุนที่อาจจะฝังอยู่ในกำแพงแล้วก็บ่อเกลอะเพื่อที่จะหาวัตถุที่อาจถูกทิ้งลงในโถส้วมด้วย โดยก่อนหน้านี้ค่ะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับสารวัตรไปห้าข้อหานะคะเช่นพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานยิงปืนในที่สาธารณะและพนักงานสอบสวนก็ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่ค้นหาได้ในวันนี้ไปประกอบสำนวนการสอบสวนเพิ่มเติมด้วยค่ะซึ่งคดีนี้สารวัตรซึ่งเป็นผู้ต้องหาเสียชีวิตก็จะต้องมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องค่ะ
วิถีกระสุนนี่หัวกระสุนน่ะอาจจะเกาะหรือติดตามผนังโดยรอบนะครับเอ่อก็เลยขอความร่วมมือสำนักงานเขตนะครับว่า เอารถกระเช้ารถกระเช้ามาแล้วก็ยกคนขึ้นโดยถ้าเห็นเจอก็แกะเก็บหรือมากกว่าหัวกระสุนอาจจะเป็นวัตถุอย่างอื่นก็คอยคอยดูนะครับมุมที่วัตถุพยานที่อาจจะตกและเก็บอยู่อาจจะเป็นปลอกกระสุนหัวกระสุนปืนเศษกระสุนปืนพวกนี้ข้างบนข้างล่างเดี๋ยวเก็บเพิ่มครับโดยมีเครื่องมือนะครับเอาเอาตรงห้องด้านหลังเป็นห้องที่เกิดเหตุเป็น center ยี่สิบเมตรในระยะคนที่สามารถปาของหรือว่าขว้างออกมาได้นะครับเดี๋ยว ดูบอกเกอะอีกเนาะคงคงต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถดูดดูดไปแล้วก็หลังจากเทแล้วดูเกลี่ยอีกทีเนาะนะครับ
ทางนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้รื้อฝ้าเพดานที่ห้องพักชั้นสองรวมถึงตรวจสอบภายในบ่อเกรอะหลังที่พักนะคะซึ่งคาดว่าสารวัตรจะนำปลอกกระสุนไปทิ้งซึ่งจากการค้นหาในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้พบปลอกกระสุนเพิ่มเติมแต่ว่าพบหัวกระสุนอีกสามหัวนะคะอยู่ที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุเบื้องต้นยังไม่ทราบชนิดก็ต้องนำไปตรวจสอบต่อไปค่ะก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนได้ทำคดีนี้ขึ้นมาสามสำนวนนะคะแบ่งเป็นสำนวนแรกคือสำนวนที่สารวัตรเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน สำนวนที่สองคือสำนวนคดีที่ตำรวจอรินทราช สองหก ยิงสารวัตรจนเสียชีวิตนะคะและสุดท้ายคือสำนวนที่สามคือสำนวนผลการชันสูตรพลิกศพสารวัตรค่ะ ในขณะที่ชาวบ้านก็เผยว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเห็นสารวัตรคนนี้พูดคนเดียวที่ป่าหลังบ้านแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครมีเพียงแต่การพูดเสียงดังซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากการดื่มสุราแล้วก็เสพกัญชานะคะ
ครับ
ค่ะ สรุปสั่งไม่ฟ้องทั้ง ห้า ข้อหานะคะ แต่ว่าเรื่องของหัวกระสุนนี่เดี๋ยวตรวจสอบต่อไป